สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนเพื่อนๆมาดูแลต้นมะเขือเทศค่ะ ที่ปลูกในกระถางนะคะ ให้เจริญเติบโตนะคะ ให้ออกลูกดกนะ เขาทำยังไงต่ายใช้วิธีอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกในกระถางนะคะ ต้นมะเขือเทศทุกต้นตรงนี้นะคะ มาจากการเพาะเมล็ดทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ พอเพาะเมล็ดนะคะ จนโตมาเป็นต้นกล้านะ ที่มีใบจริงออกมาแล้วนะคะ ต่ายก็ได้ย้ายมาปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ พอปลูกในกระถางจนเขาเจริญเติบโตมาสักพักหนึ่งนะคะ ต่ายก็ได้ให้ปุ๋ย เพื่อนๆจะให้ปุ๋ยแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่เพื่อนๆมีหรือเป็นปุ๋ยหมักที่ทำจากเศษใบไม้แห้งก็ได้นะคะ ปุ๋ยหมักที่เอ่อเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ แบบนั้นนะคะ จะใช้แบบนั้นก็ได้นะ ส่วนการรดน้ำนะคะ ต่ายจะรดเพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย แต่ต่ายรดวันละครั้งนะ เพราะว่าต้นมะเขือเทศเนี่ยถ้ารดบ่อยเนี่ยเขาอาจจะเอ่อรากเขาอาจจะแฉะนะคะ อาจจะเน่าได้นะคะ รากอาจจะเน่าได้ ต่ายก็เลยรดเพียงวันละครั้งเท่านั้นนะคะ และการรดน้ำนะคะ ต่ายก็จะใช้ปุ๋ยหมักเศษผักเศษผลไม้ค่ะ เศษผักเศษอาหารที่ต่ายได้ทำไว้ในถังหมักนะคะ ตัวนั้นต่ายจะใช้สัปดาห์ละครั้งสลับกับการรดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ และก็ในในช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะนี่นี่ นี่ค่ะ เขาจะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต่ายจะมาบำรุงดูแลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่ายจะใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ ในการบำรุงดูแล เพราะว่าเขาออกมา เขาเริ่มจะออกดอกแล้วนะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะให้ดูอีกกิ่งหนึ่ง เนี่ยเขาเริ่มจะออกดอก เริ่มจะออกผลกันแล้วนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ จริงๆแล้วต่ายเริ่มใช้ฮอร์โมนไข่มาได้สามประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เร่งให้เขาออกดอกออกผลค่ะเพื่อนๆ นี่อีกกิ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะเพื่อนๆ เขาก็ออกดอกออกผลนะคะ จากที่อายุยังไม่มากนะ นี่ต้นก็เจริญเติบโตดีจากการดูแลเอาใจใส่แล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ยหมั่นบำรุงนะคะ นี่วันนี้นะคะเราก็จะมารดด้วยฮอร์โมนไข่กันค่ะเพื่อนๆ ต่ายได้เตรียมของไว้และเรียบร้อยนะคะ ต่ายจะใช้เป็นฟอกกี้ค่ะ ฉีดพ่นในช่วงเช้าแบบนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพื่อนๆ การรดด้วยฮอร์โมนไข่เนี่ย เอ่อจะราดรดก็ได้หรือว่าจะฉีดพ่นทางใบก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะฉีดพ่นทางใบแนะนำให้ใช้ฟอกกี้ แล้วก็แนะนำให้ทำในเวลาเช้านะคะ ค่ะ นี่ฮอร์โมนไข่ค่ะเพื่อนๆ เขย่าก่อนใช้นะคะ เปิดแก๊สคลายฝา นี่ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าฟอกกี้ต่ายขนาดเล็กนะคะ ก็จะได้ ก็จะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ เขย่าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ฉีดไปตามใบเลยนะคะ เพราะว่าใบเนี่ยเวลาเราฉีดช่วงเช้าเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะได้รับแสง เขาก็จะเกิดการสังเคราะห์แสงค่ะ ปากใบเปิดด้วยนะคะ ก็จะได้รับสารอาหารจากฮอร์โมนไข่ที่เราผสมน้ำลงไปเนี่ย เข้าไปบำรุงต้นพืชต้นผักได้อย่างตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ฉีดไปเลย สำหรับการไล่แมลงนะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านเกษตรเลยนะคะ เอามาผสมในฟอกกี้แบบนี้ละค่ะ แล้วก็ฉีดไล่แมลงสัปดาห์ละครั้งเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ไล่หนอนไล่แมลงเนาะ ป้องกันไว้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การดูแลต้นมะเขือเทศของต่ายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใบล่างๆเราเนี่ยมีปัญหานะคะ เพื่อนๆต่ายก็จะชอบตัดออกด้วยนะ อ่าเดี๋ยวต่ายจะพามาดูกิ่งนะคะ นี่ค่ะ คือกิ่งล่างๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เนี่ย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้จะช่วยให้อะไรนะคะ เหมือนเหมือนกับประมาณว่าให้กิ่งข้างล่างมันโปร่งๆด้วยนะคะ เนี่ยก็จะตัดออกไปแบบนี้ค่ะ อ่า เหมือนกิ่งนี้นะคะ ตัดไปเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้กิ่งเขาโปร่งๆนะคะ เนี่ยดูลำต้นสิคะ แข็งแรงมาก ลำต้นอ้วนมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อ้วนแน่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ อ้วนด้วยแน่นด้วย ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ การดูแลต้นมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ